สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พามาดูฟักทองที่ปลูกไว้ ตอนเช้านะครับ อันนี้ลูกนี้ ผมห่อถุงพลาสติกไว้กันแมลงวันทองมันมาเจาะนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ลูกประมาณเนี้ย ไม่ได้ห่อถุงไว้คราวนี้แมลงวันทองเจาะแล้วก็มันก็เน่าเสีย หอยทากก็มากิน เสียลูกประมาณนี้ประมาณสัก สามลูกนะครับ สี่ลูก ผมก็เลยลองเอาถุงพลาสติกมาห่อ ปรากฏว่ามันรอดนะเนี่ย ใหญ่มากเลย ไหนล่ะ ใหญ่มาก ส่วนลูกนี้ไม่ได้ห่อ ลูกยังใหญ่เลย ลูกนี้มาแอบอยู่ในป่าหญ้าตรงนี้ นี่ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีก อายุน่าจะประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วลูกเนี้ย เพิ่งมาเห็นตอนที่ถางหญ้าออก แล้วก็ข้างในก็จะมีอีกลูกนึง ลูกนี้เดี๋ยวต้องเอาถุงพลาสติกมาห่อนะ เป็นฟักทองปลูกเองแบบธรรมชาติ ไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ลูกนี้ก็ห่อถุงพลาสติกไว้ นี่ กัน หอยทาก กันแมลงวันทองมาเจาะ แล้วก็ลูกนี้ นี่ก็น่าจะรอดแล้ว ตอนแรกก็เท่ากำปั้น เหลือถุงพลาสติกมาห่อ เราลองแกะดูนะ อู้เออ นี่น่าจะรอดแล้วแหละ โตขนาดนี้ เดี๋ยวพอ มันเริ่มแก่เปลือกมันจะหนาขึ้น เดี๋ยวจะแกะถุงพลาสติกออก ตอนนี้ก็ห่อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาห่อแล้วก็จะมีถั่วฝักยาว พอได้กินครับ ไม่ได้รดน้ำมาเป็นเดือนละ อาศัยน้ำฝน อย่างเดียว แล้วก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้มีอีกหรือเปล่านะฟักทอง เพราะหญ้ามันขึ้นหนามากเลย ไม่รู้จะมีลูกหรือเปล่า แล้วตรงนั้นก็จะเป็นมันเทศนะครับ นี่กำลัง ติดลูกแล้วฟักทอง นี่หอยทาก ตัวดี นี่ นี่อีกลูกหนึ่งฟักทอง นี่ เพิ่งมาผสมเกสรให้แต่เช้าเลย อันนี้ก็เอาผ้ามาห่อไป คอยดูจะรอดไหมนะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ติดดอกออกผลเยอะขนาดนี้ ปลูก ทิ้งไว้ไม่ได้รดน้ำ เป็นเดือนแล้วไม่ได้รดน้ำ เพราะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แค่นี้แล้วครับ